เอาเลยครับกลับสวัสดีทุกคนด้วยครับพาทุกคนมาชมกันกับคู่นี้ครับ ผมอยากถ่ายแนวนอนและอยากถ่ายยาวนิดนึงครับจะได้พูดคุยกันสักเล็กน้อยนะครับ คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทยครับเจอกับอินโดคู่นี้เล่นดีเลยครับ ส่วนคู่ทีมชาติไทยคู่นี้ก็จิรติจันเลียงครับที่ยกอยู่ขึ้นมาลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยดีครับภัคพงษ์เดชเจริญครับ มาจับคู่กันเป็นครั้งที่3แล้วครับคู่นี้ครับปกติจิรติจันเลียงเองเนี่ยเป็นแชมป์ โลกนะครับซึ่งคู่กันกับสรศักดิ์เทาศิรินะแต่ว่าสรศักดิ์เทาศิริเองตอนนี้เนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บนะครับ เลยทำให้จิรติเนี่ยต้องมาจับคู่กันกับพี่ต้นครับภัคพงษ์เดชเจริญ มาดูเกมเสิร์ฟลูกนี้ของอินโดนีเซียเสิร์ฟไปเอาเลยครับเปิดหนึ่งครับจิรติยกด้วยเข่าขึ้นไม้ภัคพงษ์เดชเจริญได้จบด้วยจังหวะเตะและยังเกี่ยวได้ครับอินโดนีเซียขึ้นมาแล้วลากเล่นเองลูกนี้ครับโหแก้ไขลงโต๊ะสวยๆขึ้นมาแล้วเป็นขวากับซ้ายเนี่ยครับมันได้เปรียบแบบนี้ครับพอเป็นขวากับซ้ายครับ พอทำเท้าซ้ายไปแล้วเนี่ยคนทำเท้าขวาได้ครับ แล้วทีมอินโดนีเซียทีมนี้เนี่ยเมื่อวานทีม mix นะครับผมคนที่ตัวล่ำๆหน่อยนะครับเอาชนะทีมชาติไทยไปได้นะเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายเนี่ย ซึ่งเขาจริงจังมากเขาเป็นทีมแบบ ดึงนักกีฬาจากยุโรปมาเล่นด้วยนะครับ เมื่อวานนี้เขาก็ดึงตัวจาก ฮังการีมาเล่นด้วยเนี่ยเสิร์ฟปล่อยลูกนี้แล้วไม่ข้ามครับ เอาเลยครับมาดูเกมเสิร์ฟที่2ครับเกมเสิร์ฟที่2จะใช้เกมเสิร์ฟอะไรก็ได้ที่ไม่เป็น ช่วงเท้าล่างพวกหลังเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนล่างเฮ้ยแล้วเกี่ยว ยังไงครับดูครับคือทักษะเขาดีขึ้นเยอะนะครับ โอ้เนี่ยครับแต่ว่าแน่นอนแหละว่าเราเองก็โอ้โหพี่ต้นเองก็ดีกรีแชมป์ คู่ผสมนะครับแชมป์โลกคู่ผสม2สมัยซ้อนนะครับภัคพงษ์เดชเจริญนะครับ ที่จับคู่กับสุภาวดีวงคำจันทร์นะครับ เอาเลยครับมาอยู่ที่เกมเสิร์ฟลูกนี้ดูเกมเสิร์ฟ ของทางฝั่งอินโดนีเซียกันสักเล็กน้อยแล้วไปยังไงก็หลุดออกด้านหลังไปครับ โอ้แล้วแข่งกันกลางแดดอย่างร้อนเนี่ยทุกคน มาดูครับเสิร์ฟ ไปลูกนี้วางเปิดหนึ่งครับเจรติยกขึ้นไม้ภัคพงษ์เดชเจริญลูกนี้ โอ้โหดูครับกองเชียร์ครับ เอาเลยครับขึ้นนำไปเป็น 11-5 แล้วครับตอนนี้ก็ต้องการเป็นแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับ ดูครับ นี่เป็นการแข่งขันในรอบ8ทีมสุดท้ายครับนี่พี่ต้นภัคพงษ์เดชเจริญครับ อ๋อยืนรอ <laughs> ดูกับพี่ต้นมายืนรอเกี่ยวครับ โอ้โห เปิดครับ ยกขึ้นมาลูกนี้แล้วหลุดหน้าหลังไปครับ ก็เป็นทีมนักตะกร้อเหมือนกันนะสำหรับอินโดนีเซียนะครับที่เขา ปรับมาเล่น Teqball เหมือนกันนะครับ เป็นทีมชาติไทยครับที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับ